คู่หูคู่งามมาครับกลับเข้ามานะครับย้ำอีกทีว่า 2,400 บาท 6 ขวดงาม1งาม2ยังอยู่นะจ๊ะโทรสั่งมาได้ที่
ค่ะ
082 442 3626 นะครับมาสรุปแม่เราต้องให้เป็นแม่เราเลย
4423626 ค่ะ คุณแม่
จากจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะจากทางภาคอีสานเมื่อกี้นะฮะตอนแรกแล้วก็ฟังเรื่องราวที่บ้านของคุณแม่ที่กำลังปลูกสร้างนั้นอยู่ติดกับวัดครับเรียกได้ว่าเปิดประตูจ้าเอกันมาเจอโอ้โหฮัลโหลเมนเลยตรงนั้นเลยซึ่งหลายบ้านมีคือเป็นที่มรดกเนาะ
101 ค่ะ
คือมันเลือกไม่ได้จริงๆจะทำยังไงแล้วพอฟังเรื่องราวในชีวิตของคุณแม่ก็แอบมีปัญหา
ใช่ เศร้านิดนึง
ในครอบครัวเนอะเรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่แหละในครอบครัวอะไรปัญหาหลายครอบครัวก็เจอปัญหานี้แต่อะมาคุยกันเรื่องที่ดินตรงนั้นดีกว่า
ค่ะ
จริงๆที่บ้านเราที่เราจะปลูกก็ไม่ควรติดวัดติดเมนใช่ไหมพี่กล้วยถ้าไม่ปลูกบ้านเอาจริงๆสมมติตอนนั้นคุณแม่เลือกได้แล้วคุณแม่ไม่ปลูกบ้านจะให้คุณแม่ทำอะไรดีกับที่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ ร้านค้าได้
ร้านค้าได้
คือถ้า เอาจริงๆนะไม่นิยมให้ทำสิ่งปลูกสร้างเลย
ณตรงนั้น
นะตรงนั้นไม่นิยมเลยให้ทำสิ่งปลูกสร้างเป็นตลาดได้เป็น
อืม อืม
อะไรก็ได้ปลูกอะไรก็ได้เป็นต้นไม้เกษตรกรรมมาได้นะคะแต่ถ้าเราไม่มีที่เลยนะคะ
อ่า เออมัน
ให้แปลเปลี่ยนสถานที่นะคะให้อยู่เป็นร้านค้าแล้วก็บ้านอยู่ข้างหลังแทน
อืม อืม อ๋อปรับอย่างนั้น
เป็นร้านค้าข้างหน้านะคะมันจะช่วยได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมคุณดิน
เออเออเออนึกออก ครับ
เราอยู่ใกล้ผีเราต้องเรียกแขก
อ่า
ให้เขาเรียกแขกแทนการมีร้านค้าหน้าร้านแบบนี้หนึ่งเราต้องไหว้พระทุกวัน
อ่าใช่
มันเป็นไฟบังคับที่เราทำทุกวัน
ใช่ครับอืม
นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเราไหว้พระเราต้องกรวดน้ำ
อืม อืม อืม
เขาได้รับทุกวันบุญกุศลน้ำนั้นแหละค่ะ
อืม
เขาจะนำพาคนมาให้เรารู้จัก
อื
และอีกหนึ่งธุรกิจใกล้วัดมีงานศพงานบวชอยู่ถ้ามีร้านค้ามันจะดีมากเลยคุณผู้ชม
ม ใช่ ผมกำลังคิดเลยว่า
มันจะดีมากเลยในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ
เป็นเครื่องสังฆภัณฑ์เป็นอะไรอย่างนี้นะต่อยอดผมว่าอยู่ใกล้ใครผ่านไปผ่านมาจะเข้าพรรษาเทียนซื้อเทียนใกล้ๆได้
ใช่ ซื้อเทียนซื้อธูปซื้อทองแผ่นทองคำเปลวเนี่ย
เออ นะ
สำคัญนะไฟเช็คอย่างเงี้ย
ใช่
น้ำแข็งน้ำโค้กยังขายได้เลย
คือถึงเวลาจริงๆแล้วจะหากันขึ้นมาคุณไปวัดบางทีต้องไปยืมหลวงพ่อก็ลำบากอีกร้านค้าหน้าวัดข้างวัดเนี่ยสำคัญนะ
ใช่ ใช่ค่ะ เนี่ยสำคัญ
เออปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยน
เมื่อกี้แล้วมัวจะฟังเรื่องคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วก็หนักใจไปใหญ่
ก็ แต่คุณแม่เขาเป็นคน เก่ง
เออ
และแกร่ง
เก่งและแกร่ง
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะ
อืม
ที่น่าสงสารมากเลยดวงชะตาเขาอะ
อืมอืมอืม
รักพ่อมากเลยนะในดวงเนี่ย
อืม
จะเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว
ครับ
ต่อให้พ่อไปมีใครก็ตามแต่เขาไม่เลิกหรอกเขาไม่เลิกนะคะเขาจะอยู่แบบนี้เขาจะให้อภัยคนได้
นะ
นะคะต่อให้ยังไงถ้าจะเป็นคนที่ใจบุญสุนทานคนหนึ่งเลยคุณดิน
อืม นะครับ
เนี่ยใครที่แบบจะ คนแบบนี้นะใครทำของไม่เข้านะคุณดิน
อืม
ยิ่งเรามีวิธีแก้ก็คือหนูบอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าให้ตั้งน้ำทุกวันให้กับพระพุทธเจ้า
ครับ ตั้งน้ำ อันนี้ง่ายสุดเลยเนาะการตั้งน้ำ
ให้กับพระ ถวายน้ำพระทุกวันนะคะใครทำของก็ไม่เข้านะคะ
เออเออเออครับ ครับ
ของนั้นแหละค่ะจะเข้าตัวคนทำ
อืม นะแล้วก็แม่เขาก็ดูเป็นคนกตัญญูนะพาแม่
กตัญญูมาก
มาแล้วลูก
เลี้ยงดูแม่ตัวเอง
นะครับไม่ได้ทอดทิ้งใดๆนะการบูชาพระในบ้าน
ไม่ได้ทอดทิ้ง สำคัญ
สำคัญนะครับยังไงก็ขอให้คุณแม่ดูแลตัวเองด้วยสุขภาพสำคัญก่อนแข็งแรงก่อน
ถูกต้องแข็งแรงก่อนที่สำคัญนะคะลองยกมือขอขมา
นะ อืม
บิดามารดาที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
อืมอืม
ที่ดินตรงนี้ที่ดินของพ่อเขาให้นะคะ
ครับ
แล้วก็พาแม่มาอยู่ด้วย
อืม
เนี่ยไหว้แม่เลยคุณแม่
เนาะ
ไหว้คุณยายเลยค่ะขอขมาคุณยายธูปเทียน
ครับ
เปลแล้วก็ดอกดาวเรืองน้ำอบ
อืม
โอ้โหชีวิตคุณแม่จะรุ่ง
ได้เลยนะหรือจะ
ลองทำดูนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกครับหรือลองปรับเป็นร้านค้าก็ได้ไหนๆต่อยอดเนาะ
ปรับเลย
เออผมว่าดีดีดี
ถ้าลูกชายเขามาฟังเนี่ยปรับเลย
เออ
เป็นร้านค้าเลยขายน้ำแข็งก็ได้อ่ะ
แล้วลูกกี่คนล่ะลูกสาวคนนึงได้ข่าวลูกชาย 4 คนใช่ไหมแล้วฟังไม่ผิดนะทั้ง4
ใช่ ใช่ค่ะ
คนมาช่วยกันทำ
ใช่
นางมาช่วยกันมีที่มีทางใกล้วัดเนี่ยก็ต่อยอดธุรกิจได้เหมือนกันนะครับนะ
สบายเลย
สบายนะส่วนพืชไร่จะทำนาอะไรก็ได้แล้วแต่
โอ้โหสบายมากเลยจะค้าขายของสดจะขายของชำเหล้าเบียร์บุหรี่เนี่ย
อืม อ่ะ
น้ำแข็งเนี่ยเอาเถอะได้แน่
ได้ ได้จริง
อืม
มีผมเห็นคนรวยๆแถวหมู่บ้านผมอยู่หน้าวัดเยอะแยะไหม
ใช่
ค้าขายจริงนะทั้งนั้นเลยแบบทั้งนี้เครื่องสังฆภัณฑ์เอ่ยร้านน้ำร้านขนมสำคัญ
แน่นอนแบบ
อยู่ใกล้นะครับ
ขายได้ทุกอย่างอ่ะมี
ได้เนาะ
ปีหนึ่งอ่ะมีเทศกาลที่ใหญ่ๆประมาณ3เทศกาลไหม
ใช่โอ้ยมีส่งเยอะบัวลอยกระทง
เยอะนะสงกรานต์ ตักบาตรปีใหม่ก่อน
ตักบาตร
ปีใหม่
ใช่
แล้วก็สงกรานต์
อ่า
สงกรานต์เสร็จก็ตักบาตรเทโวเข้าพรรษาเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็มีลอยกระทงเข้าไปวัดไหม
ไปสิไปที่บางที่ไปลอยที่วัด
หรือแบบวันมาฆะอาสาฬหบูชา
ทางวัดโอ้ย
ต้องมีตลอด
คุณคนไทยแล้วอะเอะอะเข้าวัดเอะอะเทศกาลอะไร
ทอดกฐินเนาะ
ได้หมดเลยจริงๆนะครับอันนี้โอ้พูดกันจริงๆการอยู่ใกล้วัดไม่ใช่เรื่องแย่
ดีนะคะดีนะคะ
ดีเป็นเรื่องดีดีด้วยซ้ำฮะแค่ปรับฮวงจุ้ยให้ถูกต้องเล็กๆน้อยๆนะผมว่าจริงๆมันมีไม่กี่อย่างถ้าตั้งผิดแล้วก็มีทางแก้อย่างที่พี่หมอกล้วยบอกไปนั่นเองนะครับเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญเมื่อกี้ลืมบอกต้นไม้ไป
เออ
ต้นมะขามกับต้นมะกรูดนะคะคุณผู้ชมถ้าบ้านใครที่อยู่ใกล้วัดใกล้เมนสิ่งที่สมควรปลูกนะคะทิศทางที่อยู่ใกล้เมนใกล้วัดนะคะต้องมีต้นมะขามและก็ต้นมะกรูดนะคะต้องปลูก
ครับ มะขามแน่ๆละ นะครับนะ
กันพูดผีได้นะคะทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ครับ นะตามความเชื่อย้ำทีว่ารายการเราเป็นรายการความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ความเชื่อ
เวลายังพอมีแถมเรื่องฮวงจุ้ยหน่อยดีกว่าเรื่องบ้านตำแหน่งบ้านของเรา
ได้เลยค่ะ
เมื่อกี้ไปเรื่องถึงไหนแล้วเนี่ย
เยอะเลยคุณ
บันไดอ๋อเมื่อกี้ถึงสุดท้ายทิ้งท้ายก็ด้วยเรื่องบันได
บันไดนะคะต่อมาก็เขาบอกแล้วบ้านเว้าแหว่งรูปทรงกากบาทนี่ไม่มีนะ
บ้านยังไงกากบาทนะ
ไม่มีเนาะเขาบอกว่าเป็นความตายถ้าสมมติ
โอ้ถ้ามากากบาทจริงๆ
ไม่มี
ใครดีไซน์เป็นกากบาทเนี่ยแปลกมากนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่มี
ไม่มีหรืออาจจะมีไม่ก็มีควรทำ
ค่ะ ไม่ควรดำไม่มีหรอก
อยู่ยังไงอ้าวคุณอยู่ยังไงบ้านกากบาทอยู่ยากนะ
ไม่มีไม่มี
แล้วมาเจอกันตรงกลางเนี่ยแบบบ้านมุมบ้านมุมเข้าทางเดียวไม่มีอยู่ก็ลำบากคุณไม่ได้
ไม่มีไม่มี เนาะ
เออ
ต่อมาเห็นได้ชัดมาก
อืม
บ้านแตกร้าวในบ้านจะเกิดปากเสียงไม่ดีนะคะ
อ
หรือเนี่ย
ืม
บ้านตรงข้ามโบสถ์
อืม
ถ้าอยู่บ้านตรงข้ามโบสถ์นะคะเขาบอกว่าจะมีแต่เรื่องความชู้สาวเข้ามาให้เสื่อมเสีย
ครับ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยแบบอุ๊ยแบบพี่หนุ่มเลย
อ้าวจริง อุ้ย
บังเอิญไปป่ะ อืม
พี่เหรอคะอยู่ข้างโบสถ์
บ้าบ้าบ้าไกลไกลไกลกันมาก <laughs> รีบรีบรีบเสียงดัง
แน่แน่
ไม่มีไม่มี
ต่อมานะคะเขาบอกว่าบ้านรูปแปดเหลี่ยมดีบ้านที่มีเหลี่ยมตึกหน้าจั่วแทงด้านหน้าหรือหลัง
อืมอืมอืม หน้าตึกแทนหน้า
มีหน้าจั่วออกไปแบบนี้หน้าจั่ว
มีหน้าจัว อ่า
ถือว่าดีนะคะดีมากเลย
ครับ อืมอืมอืม
เขาบอกว่าถ้าบ้านเนี่ยอยู่ติดกับโรงพยาบาล
อืม
ไม่ดี
อ่ะบ้านติดโรงพยาบาล
ติดโรงพยาบาลเนี่ยคือไม่ดีนะคะไม่ดีในทางที่นี้คือไม่เหมาะสำหรับการเปิดธุรกิจการค้า
อ่ะ อืมกำลังจะบอกเลยว่า
เพราะมันจะเป็นหนี้
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าเป็นบ้านพักอาศัยได้ไม่ติดนะคะแต่ถ้าอยู่ใกล้โรงพยาบาลเมื่อไหร่และคุณทำธุรกิจการค้า
อ่าอ่าอ่า อืม
ต่อให้ขายดียังไงเขาบอกว่าจะมีหนี้
อืมอืมอืม
เป็นภาระตลอดเลย
ถ้าโรงพยาบาลนะถ้าเป็นบ้านเป็นบ้านนะได้อยู่แต่จะทำธุรกิจหน้าโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ไม่ดีเหมือนเขาจะเปิดร้านค้าขายนู่นขายนี่ก็มีนะคะมีเยอะแยะไป
เออ อ่านะ
ต่อมานะคะเขาบอกว่าถ้าบ้านที่ปลูกใหม่
ครับ
อยู่ใกล้กับบ้านร้างเนี่ยดีไหมคุณดิน
ปลูกไม้โอ้โหบางที
คือหนีไม่ได้แล้วคุณดิน
ดีไม่ได้เออมึงเลือกไม่ได้จริงนะ
ทำยังไงทำยังไง
ไปรื้อบ้านข้างๆเลยเขาไม่อยู่พอดีไม่ได้
เขาบอกว่าให้กั้นกำแพงฝั่งนั้นให้สูงขึ้น
ทำไง อ่า
ทำยังไงก็ได้ให้เห็นบ้านร้างน้อยที่สุด
จะกำแพงต่ำจะต่อเป็นต้นไม้ได้ไหมเป็นรั้ว
ได้
สูงขึ้นมา
เป็นต้นไม้แทนคือทำยังไงก็ได้ที่เราอยู่ในตัวบ้านใหม่
อืมอืม อืม
เห็นบ้านร้างให้น้อยที่สุด
อืม
นะคะถึงจะดีนะคะ
เออแต่จริงแบบเห็นใจเหมือนกันเนอะคนอยู่บ้านติดบ้านติดกับบ้านร้างบางทีไปไหนไม่ได้จริงอ่ะแถวบ้านผมก็มีซอยเดียวกันนี่แหละก็คือบ้านเขาไม่ได้แต่ร้างไม่มีใครอยู่อ่ะคือจะไปทำความสะอาดให้ก็ เดี๋ยวก็บุกรุกอีกบ้านเขาก็คล้องโซ่ต้นไม้บางทีก็เออบางทีแบบถ้าใครไม่อยู่นะถ้าเป็นเจ้าของจริงก็ช่วยมา ทำความสะอาดซะหน่อยเนาะผมว่า
หรือทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านไว้บ้าง
เออ
เพื่อนบ้านเขาใจดีนะบางบ้านเนี่ยเขาทำไว้ให้สะอาดแหละค่ะคุณผู้ชม
ใช่ เก็บกวาดได้จริงๆมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตหรอกครับจริงๆการเข้าไปกวาดบ้านกวาดอะไรเงี้ยถึงบอกบ่อยๆว่าสุดท้ายแล้วเพื่อนบ้านอ่ะสำคัญ
ใช่ค่ะ สำคัญต้องรักกันนะคะ
มากรักกันคนอยู่จะพึ่งพาอาศัยกันเวลาไม่อยู่บ้านจะได้ฝากบ้านเขาได้ช่วยดูหน่อยอะไรเงี้ยมีนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าอ่ะไปเจอเพื่อนบ้านมาหาปะไรเป็นไงอย่าว่าจะฝากบ้านเลยไม่ต้องฝากบ้านเขาก็ จะไปทำเหมือนเป็นเจ้าของเองนั่นเองนะฮะนะครับเยอะแยะไปนะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เขาบอกบ้านที่ต้นไม้เอียงเบนห่างออก
ไป
ไม่ดีเลย
ห่างออกจากตัวบ้านเรา
คือถ้าบ้านเนี่ยรู้สึกว่ามันเอียงมันเบนอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้นไม้เนี่ยรู้สึกว่ามันเอียง
อ่า อืม
มันรูปทรงไม่สวยมันไม่มีแบบสูงขึ้นแผ่กิ่งก้านเนี่ย
อืม อ่า
ให้ตัดออกเลยโค่นทิ้งไปเลยคุณดิน
ถ้
ถือว่ามันไม่ครบฮวงจุ้ย
าทรงมันดูแย่ดูแปลกๆตั้งแล้วเอ็นออกนอกบ้านมีกิ่งเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ไม่สวยบ้านฮวงจุ้ยไม่ดีนะคะ
ตัดออกเลยตัดออกเลยได้
ต่อมานะคะก็บอกว่าถ้าหน้าบ้านมีบ่อน้ำสองบ่อ
โอ้
สมมุติ
อืม
อ่างตรงเนี้ยไว้เลี้ยงปลาอีกอ่างนึงเป็นน้ำพุตามตำราเขาไม่ให้ใช้นะคะ
เลี้ยงปลาหนึ่ง เอา
ต่อในบ้านในเมืองก็ตามนะคะอันนี้บอกไว้ก่อนเลย
อืม
ถ้าใครอยากได้น้ำพุก็น้ำพุไปเลย
ครับ
อ่างปลาก็ไปตั้งไว้หลังบ้านแทนเป็นความสวยงามหรือเลี้ยงไว้ในบ้านเป็นตู้ปลา
อืม ในบ้านเป็นตู้ปลาจบไป
ก็ไม่ติดนะคะแต่ถ้าฝั่งเนี้ยเป็นอ่างปลาคุณผู้ชมอ่างปลาสวยแล้วปลาคาร์ฟอีกฝั่งหนึ่งเป็นน้ำพุขึ้นมาฟึบฟึบฟึบไม่มีในตำรานะคะถือว่าโหงเฮงไม่ดีนะคะคุณผู้ชม
นะ เอาสักอย่างหนึ่ง
เอาสักอย่างบ้านนั้นจะไม่เหลือทรัพย์เลย
บ่อปลาคาร์ฟก็ปลาคาร์ฟไปเลยน้ำตกอะไรก็ว่าไปให้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอันเดียวพอ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แต่เราพูดถึงเรื่องบ่อปลาคาร์ฟเนี่ย
อืม
บ่อปลาคาร์ฟลักษณะฮวงจุ้ยที่เขาทำธุรกิจนะคะ
อืม อืม
บ่อปลาคาร์ฟต้องทำให้ลักษณะมีความหม่นห้ามมีเหลี่ยม
เอาห้ามเหลี่ยมเหรอ
ใช่
อ๋อถ้าการค้า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
หรือว่าคุณดินเลี้ยงอยู่
ที่บ้านเลี้ยงแต่ไม่ได้ค้าขายอะไรเลยที่บ้านต่างจังหวัดคุณพ่อเกษียณแล้วไม่รู้จะทำอะไรพ่อก็เลยทำบ่อปลาคาร์ฟเองว่างขนาด
อืม อ๋อ
ว่าง
โอ้สุดยอดจริง
คิดดูนี่คือคนเกษียณผมเข้าใจเลยนะพ่อแม่แม่เป็นกันพ่อผมทำบ่อปลาคาร์ฟเอง
อือหือ
บ่อลึกเลยลึกเลยลึกแบบเอวเลยหลานก่อนลงปลาคาร์ฟนี่หลานลงไปว่าย <laughs> เป็นพูลวิลล่าเลยนะฮะแล้วเขาพ่อก็ทำน้ำตกเอง
โอ้โห
โอ้โหบ้านผมนี่กลับไปแต่ละทีก็จะมีสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ตลอดผมหวังว่ากลับไปผมจะไม่เจอน้ำพุเดี๋ยวผมรีบไปเตือนเขาก่อน
ลองไปเตือนนะเขาไม่ให้ทำนะคะ
<laughs> นะห้ามเดี๋ยวแบบ คนว่างบางทีนะ
ใช่หรือถ้าแกทำเองให้แกปรับเป็นมนมนมนหน่อย
มน
อย่าให้แบบเหลี่ยมจัดไม่ดี
ค้าขายก็จะฝืดเคืองไม่ได้กำไร
พึ่งบารมีมาหาพี่ไงบารมีแผ่มาหาลูกๆ
อ๋อ
เนาะ
พึ่งผมดูด้วยครับ
<laughs>
ลูกชายที่ยอดเยี่ยมนะฮะ
ใช่ค่ะ
พึ่งได้อยู่แล้วนะ
พูดเบามากเลยคุณผู้ชม
พูดเบา <laughs>
เบาเบา
เหมือนกัดฟันเหมือนกัดฟัน
ค่ะข้อสุดท้ายเดี๋ยวเรามาฟังอีกเบรกหนึ่งก็ได้เขาบอกว่า
บ้าเหรอ อ่ะ อีกเบรกหนึ่งหมดแล้วนี่หมดแล้วนี่คุณหมดแล้วเบรกคุณจะต่อเบรก4แล้ว
บ้าน อ๋อ ไม่ใช่อีกเทปหนึ่งก็ได้นะคะคุณผู้ชม
ต่ออีกเทปหนึ่ง แม่เรานี่เอ๊ะหมดจังวะอ๋อโอเค
ต่อมาเขาบอกว่าหน้าบ้านนะคะถ้าเปิดประตูหน้าบ้านเมื่อไหร่นะคะมีสระว่ายน้ำอยู่ทางซ้ายมือเนี่ย
อ่ะแถม ครับ
เขาต้องคู่กับมังกรเขียวหรือพญานาคราชไว้อยู่ แต่ถ้าไม่มีเลยเป็นบ่อใหญ่ๆเลยไม่ดีทรัพย์จะไม่เหลือ
ถ้าเปล่าๆบ่อเปล่าๆไม่ดี
ไม่ดีนะคะไม่ดี
ขอให้มีมังกรหรือพญานาค
ใช่ ใช่ค่ะถึงจะดี
อะไรหน่อยถ้าต้องอยู่ทางซ้ายมือด้วยใช่ไหมเปิด
ซ้ายมือนะ เปิดประตูหน้าบ้านปุ๊บซ้ายมือนี้คือแบบเป็นแหล่งน้ำ
นะถ้าสังเกตดีๆในเรื่องสระน้ำบ่อน้ำกับฮวงจุ้ยนี่สำคัญมากเนาะ
สำคัญ
นอนแบบเล็กจะเล็กจะน้อยจะอยู่คอนโดเดี๋ยววันหลังลองเรามาคุยกันเผื่อเป็นแบบคอนโดบ้างไหม
สำคัญจริงๆ ได้
ลองขยับแคบลงมาหน่อยสำหรับคนที่น่าจะเป็นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยที่อยู่คอนโดอยู่บ้านคอนโดนะฮะอ่ะต้องรอติดตามแล้วกันว่าเราจะนำอะไรมาฝากแต่รับรองว่าถูกอกถูกใจอย่างแน่นอนเหมือนอ้าวทิ้งท้ายกันไปครับงาม1และงาม2ย้ำนะครับโปรโมชั่นยังจัดให้คุณได้เสมอโทรมากริ้งกลางตอนนี้จบรายการเดี๋ยวเรารับสายรอจดออเดอร์กันเลยเอาไปเลย
ได้ค่ะ ค่ะ
2,400 บาท6 ขวดด้วยกันนะครับอย่ารอช้า
ค่ะ
2,400 บาทนะจ๊ะ
ค่ะ
มาวันนี้
วันนี้ได้เนื้อหาสาระในเรื่องฮวงจุ้ยบ้านเยอะมาก
เต็ม โอ้ยหลายคน request เข้ามาเนาะพี่กล้วยเนาะ
นะคะใช่ค่ะ
ว่าเรื่องบ้านเนี่ยสำคัญมันอยู่ใกล้เราสามารถชะโงกหน้าไปดูได้เอ๊ะตรงหรือเปล่าเปิดมาจะเอ๋เมนหรือเปล่าด้วยบางทีนะเราไม่ได้สังเกตอยู่มาตั้งนานอ๋อเมนอยู่ตรงนี้ก็มีดังนั้นใครสงสัยเรื่องไหนส่งมาถามพี่หมอกล้วยได้ทางไลน์นะ
สำคัญมาก ค่ะ ค่ะ
@KasetNgam วันนี้เวลาของเราทั้งสองคนหมดแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วครับสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
คู่หูคู่งาม